ครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับ Have a nice day นะครับประจำวันพฤหัสบดีที่ 6 ตุลาคมนะครับขอเตือนแฟนๆรายการนะครับที่กำลังจะเดินทางออกจากบ้านเข้ามาทำงานแล้วต้องผ่านถนนวิภาวดีรังสิตนะครับเพราะ
ค่ะขาเข้านะคะ
ขาเข้านะครับก็ตั้งแต่หลักสี่นะครับผ่านสำนักงานหนังสือพิมพ์เดนิวจนถึงโรงงานยาคูเนี่ยมีน้ำท่วมสูงมากนะครับ
ค่ะแล้วก็มีรถตาเยอะด้วย
ใช่นะครับรถก็จะจอดอยู่ทางเลนด้านขวาทำให้การจราจรลำบากมากแล้วก็ทางซ้ายเนี่ยน้ำท่วมสูงเรียกว่าถ้าเป็นรถเล็กๆเนี่ยเตี้ยๆเนี่ย
ค่ะ ก็เสร็จหมดแล้วค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดจะต้องผ่านมาเนี่ยนะคะเช็คให้ดีก่อนว่าช่วงเวลาที่คุณจะผ่านเนี่ยเขาแก้ปัญหาตรงนี้ได้หรือยังหรือว่าจะเลี่ยงไปเส้นไหนนะคะเพราะว่าโอ้โหมันถ้าเกิดว่ามี
เสร็จหมดแล้วครับนะฮะ ใช่ ครับ ใช่ ขณะเมื่อเช้านี้รถยังไม่มากนะครับรถยังติดอยู่นานเลยเราก็สองคนกว่าจะมาถึง
<laughs> ถ้ามี กำหนดเวลาว่าต้องมาถึงนี่นะคะมันโอ้โหรู้สึก ตื่นเต้นเหลือเกินว่าจะมาทันหรือเปล่านะ
นะครับ ก็ฝากเจ้าที่นะครับถ้าเกิดว่าน้ำยังไม่ลดเนี่ยมีป้ายเตือนหรือว่าประกาศเตือนในช่วงแถวดอนเมืองให้คนที่จะผ่านทางนั้นหลีกเลี่ยงไปเส้นทางอื่นจะได้บรรเทาปัญหาไปเยอะเลยทีเดียว
ค่ะน่าจะดีที่สุดเลยนะคะเห็นปัญหาแค่นิดๆของเราเนี่ยนะคะยังทำให้เป็นห่วงเลยนะคะว่า
ครับ
นักเตะหรือว่าแฟนบอลนะคะที่จะต้องไปเชียร์ทีมของเขาหรือไปแข่งขันของเขาในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกของดิวิชั่น 2 นั้นจะต้องเจอปัญหาเหล่านี้หรือเปล่ายังไงก็ต้องระมัดระวังกันด้วยเรื่องอุบัติเหตุต่างๆนะคะซึ่งวันนี้เรารู้แล้วนะคะว่าสายไหนเป็นสายไหนเดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะมีรายละเอียดให้ทราบนะคะแต่ว่าที่รู้ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ5แชมป์ใน5โซนเนี่ยคือทีมอะไรบ้างที่เขาสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดสร้างความภูมิใจให้กับแฟนบอลนะคะวันนี้ค่ะ
ครับ
Have a nice day ขอชื่นชมความสำเร็จของทั้ง5แชมป์ด้วยมิวสิกวิดีโอชุดนี้ค่ะ
I was built to be the best, number one and nothing less. Lead me to my destiny. I have waited patiently. I have vision, oh, I believe. I know I can count on me, so stand up for the champions, for the champions, stand up, stand up, stand up. For the champions, for the champions, stand up. For the champions, for the champions, stand up, stand up, stand up. For the champions, for the champions, stand up. Here we go, it's getting close. Now it's just who wants it most. It's just life, that's how it is. 'Cause we have our strengths and weaknesses. I have vision, can't you see? I'm on the move, make way for me. So stand up for the champions, for the champions, stand up.
Stand up, stand up for the champions, for the champions, stand up for the champions, for the champions, stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions, stand up. And when I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself up. Stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up.
ก็ต้อง Stand up for Champion สำหรับ
ก็ ต้องปรบมือให้เลยนะคะ
5 ทีมเลยนะครับทำผลงานสุดยอดมาก
คิดดูนะคะ 15 นัดในบ้าน 15 นัดนอกบ้านนะคะ ฝ่าฟันปัญหาหลาย ๆ เรื่องทั้งเงินทุนเรื่องสภาพอากาศนะคะ
ครับ
ก็ทำกันจนมาได้แชมป์นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องชื่นชมกันสักนิดหนึ่งนะ
ครับ นั่นก็เป็นความสุขของ 5 ทีม 5 จังหวัดนะครับแต่ฤดูกาลนี้มีทั้งหมด 77 จังหวัดเพราะฉะนั้นเราไม่ทอดทิ้งที่เหลือครับ
ค่ะ ถูกต้อง
เราจะมาให้ท่านผู้ชมเห็นว่าจังหวัดของท่านเนี่ยทำผลงานเป็นอย่างไรครับเข้าไปชมตารางคะแนนกันเลยครับ สรุปตารางคะแนนนะครับนี่ครับภาคเหนือเข้ามาก่อนเลยนะครับ ก็ปีนี้ได้ 3 ทีมนะครับเข้าไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับทีมน้องใหม่อย่างลำพูนนี่โอ้โหทำผลงานทะลุเป้านะครับได้ที่ 2 รองแชมป์ไปน่าน FC ทีมน้องใหม่แข่งปีแรกผลงานไม่น่าเกลียดครับจบอันดับที่ 13 พะเยา
อืม
FC ครับทีมยังมีปัญหาภายในก็เลยทำให้จบตารางไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับปีหน้าคาดว่าแม่ฮ่องสอนน่าจะเข้ามาร่วมวงไพบูลย์ด้วยนะครับ
ค่ะ อืมอือหือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับอำนาจทาวทีมน้องใหม่ไฟไม่แรงครับจบอันดับที่ 14 ส่วนชัยภูมิพตายเอาตอนช่วงสุดท้ายนะครับบอกว่าจะโดนหัก
ค่ะ
20 คะแนนก็เลยเนี่ย
อืม
ผมเลยจับมาอยู่ที่บ๊วยไปก่อนนะครับตอนช่วงนี้ปีหน้าน่าจะได้จังหวัดบึงกาฬนะครับเข้ามาร่วมทีมนะครับปีนี้มีตัวแทนเข้าไป 3 ทีมนะครับก็ได้กำไรหน่อยปีแล้ว 2 ทีมเท่านั้นเองนะครับเลยซิตี้ก็ถือว่าทำผลงานดีนะครับส่วนกรุงเทพและปริมณฑลนี่ปีนี้แข็งแกร่งขึ้นเยอะนะครับมีทีมที่เล่นได้เข้าหูเข้าตาเยอะเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะทีมที่มาจากถ้วยขอหลายๆทีมนะครับ
ค่ะอือหือ ค่ะ
นอร์ทกรุงเทพ FC นี่โหเร่งฟอร์มในช่วงท้ายเข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จสมุทรปราการยูไนเต็ดน่าเสียดายนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ
น่าเสียดาย แต่เชื่อว่าเขายังมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปค่ะ
ใช่ลุยสารการบินไทยก็เป็นบ๊วยไปนะครับส่วนภาคกลางครับภาคกลางนี่ต้องชมประจวบ
อืม
FC หายหน้าหายตาไปปีหนึ่งกลับมาปีนี้ไม่เลวครับอยู่ที่อันดับที่
<laughs> ค่ะ ค่ะ
13 นะครับ
อ่าฮะ
สมุทรปราการ FC ทีมดังปีนี้โหไม่ได้ไปไหนกับเขานะครับอยู่ที่อันดับที่
ค่ะ
9 นะครับอยุธยา FC ที่มีศักยภาพน่าจะติด เข้าไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกปรากฏว่า
ก็ทำได้ถึงที่ 4 แล้วค่ะนะคะฝ่าฟันหลายเรื่องเหมือนกัน
ก็โอเคนะ ภาคใต้ครับก็ผิดหวังหลายทีมโดยเฉพาะหาดใหญ่ FC ที่ก่อนที่จะ
มุ่งมั่นว่าจะเข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกนะคะ
มุ่งมั่นว่าจะเข้าใช่ก็จบที่อันดับที่ 4 มีคะแนนห่างจากทีมที่เข้า 6 คะแนนเพราะว่าผลงานในบ้านไม่ค่อยดีนะครับปัตตานีก็นิดเดียวเท่านั้นเองครับ
ค่ะ แล้วก็นารายูไนเต็ดนะคะ
นารายูไนเต็ดเนี่ยก็เข้ามาแทนนาราธิวาส FC ใช่ไหมครับก็ถือว่าผลงานในสนามเนี่ยอาจจะยังดูไม่เข้าตาแต่ว่าผลงานที่สามารถเรียกแฟนๆเข้าสนามเนี่ยถือว่าต้องยกนิ้วให้
ค่ะ
นะครับและที่สำคัญ ทีมนารายูไนเต็ดทีมนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะใช้ทรัพยากรในจังหวัดเข้ามา
ค่ะ อืม
เป็นประโยชน์นะครับผมนั่นเราก็รู้แล้วนะครับว่า 5 ทีม แล้วก็ที่เป็นแชมป์5ทีมที่เป็นรองแชมป์2ทีมที่เป็นอันดับ 3 มีใครกันบ้าง แล้วอีกที่เหลือจังหวัดของท่านผลงานเป็นยังไง รอบต่อไปถือเป็นรอบสำคัญ รอบแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อวานนี้ก็มีการจับฉลากออกมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าใครเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
ใครอยู่สายไหนนะคะ
สาย A ครับเกษตรศาสตร์ ราชบุรีพิษณุโลก
ค่ะ
TSYFC เลยซิตี้พัทลุงพิจิตร
โอ้ถือว่าสายนี้นี่3 แชมป์อยู่ตรงนี้นะคะ
แต่จริงแล้ว อยู่สายไหนขนาดครับ สาย B ครับร้อยเอ็ดยูไนเต็ดกระบี่ลำพูนระยองนอร์ทกรุงเทพ FC และนครราชสีมา FC นะครับ
ค่ะ
สำหรับสาย A เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าณัฐพัฒน์สมศรีกับปรัชญาสิทธิที่เล่นอยู่ม.เกษตรจะมีโอกาสพบกับทีมเดิมคือเลยซิตี้นะครับโอ้โหพิษณุโลกนี่ได้เปรียบหน่อยเพราะว่าเขาต้องพบกับพิจิตรอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ใช่
เขาเนี่ยเจอพิจิตรทีไรเขาก็ชนะใช่ไหมเขาก็ถือว่าโอเคได้เปรียบนิดหนึ่งนะครับแล้วก็บอกว่าระยะทางระหว่างพิษณุโลกไปพัทลุงเนี่ย
ค่ะ
1,600 กิโลเมตร
ละค่ะ <laughs> เตรียมตัวกันให้ดี
นะครับแล้วก็วันอาทิตย์นะครับเนี่ยสาย A เนี่ยแข่งวันเสาร์ก่อนเลยพิษณุโลกพบเลย
ค่ะ
ราชบุรีพบพิจิตรม.เกษตรพบพัทลุงนะครับวันเสาร์ที่
ค่ะ
15 ส่วนสาย B แข่งวันอาทิตย์นะครับก็จะเป็นระยองพบกระบี่ลำพูนพบนอร์ทกรุงเทพร้อยเอ็ดพบนครราชสีมานะครับก็สาย B นี่ก็น่าสนใจเพราะว่าร้อยเอ็ด
กับนครราชสีมาก็เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
กับนครราชสีมานี่ก็เคยเจอกันมาแล้วผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมานะครับก็ถือว่าไม่เบาเพราะว่านครราชสีมาเนี่ยเข้ามาด้วยอันดับ
ค่ะ
3 แต่จริงๆแล้วฝีเท้าเขาเนี่ยมันมากกว่าอันดับ 3 นะครับผมแล้วก็น่าสนใจเพราะว่าแต่ละทีมนั้นต้องเดินทางไกลเขาบอกว่าจากกระบี่ไปลำพูนเนี่ย
ค่ะ
1,500 กิโลเมตร
เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเรื่องของการเดินทางระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วย
แต่หลายทีมก็บอกแล้วว่า
นะคะดูแลแฟนบอลแฟนคลับไปด้วย
ไม่มีการนั่งรถบัส ได้เครื่องบินได้ขึ้นเครื่องบินแน่นอนปีนี้
ก็ดีนะคะจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าหนึ่งก็คือนักเตะเหนื่อยสองก็ เรียกว่า
ปลอดภัย
ปลอดภัย
<laughs> ครับก็ติดตามกันนะครับสำหรับรอบแชมเปี้ยนส์ลีกของฟุตบอลดิวิชั่น 2 ก็ถือว่ามาถึงช่วงที่พลาดไม่ได้แล้ว แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับที่ทำเรื่องทำราวส่งมาให้กับทางเรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้นำเสนอให้กับแฟนๆก็ 77 ทีมครับ
ค่ะและพรุ่งนี้ค่ะมาดูน้ำใจของนักฟุตบอลนะคะในการที่จะไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะไปพบกับคนที่ได้เข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกกันนะคะวันเราสองคนลาตรงนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ